รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 399 ชิงโจวขอให้ฉันหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้จัดการเสร็จแล้ว งั้นฉันกลับคฤหาสน์ตระกูลสือก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ฉันจะไปกับนาย 3:28 น.คฤหาสน์ตระกูลสือ เรื่องก็เป็นแบบนี้ล่ะ ฉันไม่ดีเองที่ปิดบังเธอนะ ฉันนี่โง่จริงๆ พอท้องแล้วก็ขี้ระแวง อาหารคงไปเลี้ยงสมองไม่พอน่ะ ฉันน่าจะเชื่อนายนะ ไม่คิดเลยว่า เรื่องเบื้องหลังจะเป็นแบบนี้ เกือบจะเข้าใจเซี่ยซุนเหมินผิดไปแล้วนะเนี่ย เข้าใจเขาผิดก็ไม่สำคัญหรอก แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นกังวล หลังจากที่ฉันแต่งงานกับเธอไป จะมีคุณนายรองเพราะเขานะ ใครจะรู้ล่ะ พวกผู้ชายนิสัยไม่ดีอย่างพวกนายน่ะ หืม เธอยังกล้าด่าฉันอีกเหรอ งั้นถ้านายถูกเว่ยเย่แบล็กเมลจะทำยังไงอะ ฉันไม่มีทางอยู่ในจุดๆนั้นหรอก แล้วก็ ไม่ว่าใครก็ไม่มีทางพรากเธอไปจากฉันได้สำเร็จหรอกนะ เพราะว่าทั้งหัวใจ ฉันรักเธอคนเดียว ไม่มีวันหลอกลวง ขอโทษนะ ไม่นึกเลยว่าก่อนหน้านี้ ฉันจะสงสัยนาย จากนี้ไปไม่มีอีกแล้วล่ะ งั้นเรื่องต่อจากนี้เธอ ยังอยากยื่นมือเข้าไปอีกไหม เรื่องนี้ของเซี่ยซุนเหมิน คงไม่ได้จัดการได้ง่ายๆนะ ไม่ได้จัดการได้ง่ายๆ มีวิธีตั้งมากมายที่จะทำให้นักร้องสาวคนหนึ่งหลุดพ้นจากวังวนนี้ได้ แต่หล่อนเลือกที่จะใช้วิธีแต่งงานเป็นภรรยาน้อยของเซี่ยซุนเหมิน หล่อนจะรู้ได้ยังไงว่า วิธีนี้จะทำให้เธอมีความมั่นคงในชีวิตน่ะ นี่อาจเป็นเพียงขั้นตอนแรกในเบื้องหลังของหล่อน อาจมีคนคอยบงการอยู่และมันต้องมีจุดประสงค์อย่างอื่นแน่นอน ฉันไม่อยากให้เธอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสกปรกนี้มันอันตราย แต่อีกฝ่ายกลับมารังแกรั่วฉุย ฉันก็ต้องโมโหแทนเพื่อนอยู่แล้วสิ เชื่อใจฉันสิ ฉันต้องสืบจนรู้เรื่องความจริงของเรื่องสกปรกนี้ได้อย่างแน่นอน แต่งกับผู้หญิงที่เก่งมากจนเกินไปก็ไม่นึกเลยว่าจะมีช่วงเวลาที่หัวเราะไม่ออกแบบนี้ด้วย แล้วเธอจะทำยังไง นายเอาหูมานี่สิ อ๋อ งั้นฉันจะรอดูแล้วกันนะ ว่าหล่อนจะเลือกอะไรระหว่างเงินกับความรัก ผู้หญิงในสถานบันเทิงล้วนแต่ปรารถนาความรักที่แสนธรรมดามากกว่าคนอื่น ถ้าหากพวกเขามีใจให้ใคร พวกเขามักจะสูญเสียเหตุผลและจิตวิญญาณ ไม่รู้ว่าเว่ยเย่จะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ผู้จัดการป้ายเลอเหมิน คุณผู้หญิงครับ โอ๊ย ป้ายเลอเหมินน่ะ เปิดทำการตอนกลางคืน ปิดทำการตอนกลางวัน ตอนตี 5ถึงจะปิดร้าน คุณผู้หญิงมาตอนนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่เนี่ย ขอโทษที่มาช้านะครับ คุณมาที่นี่มีเรื่องอะไรเหรอครับ วางใจได้ค่ะ ฉันไม่ได้มาเพื่อรบกวนคุณ ฉันอยากพบคุณเว่ยเย่นะคะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 400 ห้องรับแขกของป้ายเล่อเหมิน คุณผู้หญิง เรื่องของฉันกับคุณชายเซี่ย คุณก็ถามเขาเอาตรงๆเลยไม่ดีกว่าหรอคะ จะมาทำให้ฉันลำบากใจทำไมกันน่ะ <sighs> เว่ยเย่พูดมาเถอะ จงใจทำอย่างนี้เธอต้องการอะไรกันแน่ เฮ้ย ฉันต้องการที่พึ่งสักคนค่ะ คุณผู้หญิง ฉันเป็นเด็กกำพร้านะ ถ้าพลาดคนนี้ไป ฉันก็ลำบากไปอีกหลายปีเลยอะค่ะ แต่ว่าตระกูลเซี่ยกลายเป็นที่พึ่งของเธอไม่ได้หรอกนะ เธออาศัยจุดอ่อนของนายท่านตระกูลเซี่ยเพื่อแต่งเข้าตระกูลเซี่ยเพื่อให้พวกเขาดูแลชีวิตของตนเองและทุกคนในครอบครัวเธอ เกรงว่าอีกไม่นาน เธอก็จะถูกคนตระกูลเซี่ยฆ่าตาย ฉันรู้ค่ะ ฉันรู้เรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ แต่ฉันจะมีวิธีอื่นได้ยังไง พวกคนที่สั่งฉันให้ต่อกรกับตระกูลเซี่ย ฉันน่ะสู้อะไรพวกเขาไม่ได้หรอกนะคะ เอาอย่างนี้สิ ฉันจะให้ทองคำเธอ20แท่ง เธอก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้าตลอดชีวิต คุณผู้หญิงคะ คุณเป็นผู้หญิงที่ฉลาดคนหนึ่งอะนะคะ คุณก็น่าจะรู้ว่าฉันทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้ ฉันก็แค่นักร้องผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะค่ะ จะไปมีความกล้าต่อกรกับตระกูลเซี่ยขนาดนั้นได้ยังไง ดีมาก หล่อนเริ่มผ่อนคลายแล้ว แต่ตอนนี้ยังบังคับหล่อนอย่างรีบร้อนเกินไปไม่ได้ ฉันเข้าใจความหมายของเธอ ฉันช่วยเธอได้นะ เธอกลับไปรอข่าวคราวเถอะ ฉันจะมาหาเธอใหม่อีกที ค่ะ ลั่วชุย กินอะไรหน่อยเถอะนะ ถึงเธอไม่หิวแต่ลูกในท้องก็หิวได้เหมือนกันนะ แต่ว่าลั่วชุย เธอวางใจเถอะ ชิงจอ เธอกลับมาสักทีนะ แก้ปัญหาได้หมดแล้ว เธอให้เงินหล่อนไปเท่าไหร่ หล่อนถึงยินดีรับไว้น่ะ นายไม่วางใจที่ชิงโจทำเหรอ ยิ่งกว่านั้น มีฉันอยู่ด้วย พวกนายไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องเงินหรอก ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ก่อนหน้านี้ ฉันก็พยายามจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับเว่ยเย่แต่เธอปฏิเสธน่ะ ก่อนหน้านี้หล่อนปฏิเสธเพราะหล่อนไม่ได้ต้องการเงินมากขนาดนั้น แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว หล่อนขาดแคลนเงินน่ะ เธอทำให้หล่อนขาดเงิน เธอทำได้ไง เรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านนายพลเสือล่ะ ใน10วันมานี้ คนของเขาพยายามอย่างไม่ลดละเลย แล้วพาคนมาจากหนานจิ้งคนหนึ่งด้วยล่ะ ฉันไม่ได้ทำเพื่อช่วยพวกเขานะ รู้แล้ว ฉันยอมรับความโปรดปรานของนายนะ พาใครมาเหรอ คนรักของเว่ยเย่น่ะ ที่จริงตอนที่พี่เขยของฉันเห็น การยั้งสติไม่อยู่ของเว่ยเย่ก็เริ่มสนใจขึ้นมาน่ะ ดังนั้นฉันเลยไปตรวจสอบอดีตของเว่ยเย่พบว่าเธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับครูแซ่คังที่นานจริงน่ะ อ๋อ ฉะนั้นเธอเลยจับคนคนนั้นมาเพื่อข่มขู่ เว่ยเย่เหรอ ชิงโจวของฉันทึ่มขนาดนั้นเลยหรือไง เว่ยเย่ขี้ขลาดตาขาว ถ้าถูกกระตุ้นจนทำให้ต้องตายตามไปกับตระกูลเซี่ย นั่นจะถึงเวลาที่พวกนายต้องร้องไห้แล้วล่ะ ตอนนี้ชมฉันให้ได้อะไรกันหมอนี่ไม่รู้วิธีดูแลอารมณ์คนอื่นจริงๆ <laughs> ฉันก็รู้สึกว่าเทียบกับความกลัวแล้ว มันทำให้หล่อน รู้สึกมีความหวังมันน่าจะดีกว่านะ จดหมายแนะนำตัวนี่ทำให้คุณสามารถเรียนต่อต่างประเทศได้สบายเลย คุณต้องคิดให้รอบคอบ นี่เป็นโอกาสที่ดีและหายากมาก ให้ครูคังทำให้เย่เว่ยหลงเสน่ห์จนออกจากประเทศไป จะสำเร็จแน่เหรอ เว่ยเย่รักเขาอย่างสุดซึ้ง ตอนนี้เราได้ให้โอกาสแล้ว หล่อนก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธ เธอปฏิเสธที่จะเจรจาข้อตกลงกับเซี่ยซุนเหมิน เพราะว่าเธอไม่มีอะไรจะขอ แต่ในเมื่อเธอจะไปเมืองนอกจะต้องใช้เงินอย่างมาก งั้นเราก็ต่อรองกับเธอได้ พี่เขย เว่ยเย่ไม่ได้ต้องการเงินของพี่นะคะ เพราะว่ามีคนเบื้องหลังควบคุมอยู่ หล่อนเลยไม่กล้าเสี่ยง แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้ว ตอนนี้หล่อนมีคนที่หล่อนรัก แล้วเขาก็รักหล่อน ชื่นชมกันและกัน เพื่อเขาแล้ว หล่อนต้องยอมเสี่ยงอยู่แล้วค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นศาสตราจารย์คังต้องการไปต่างประเทศและขาดแคลนเงินเป็นจำนวนมากนะคะ ว้าว ชิงโจ เธอเก่งจริงๆเลย แต่เรื่องนี้มันจะราบรื่นขนาดนั้นเลยเหรอ คนที่อยู่เบื้องหลังจะยอมให้เย่เว่ยหลุดออกจากการควบคุมโดยไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ มันนี่สิ จับตามองเว่ยเย่อย่างใกล้ชิดและติดตาม ผู้คนที่ติดต่อกับเธอในช่วงเวลา2-3 วันที่ผ่านมาด้วย
นั่นสิคะสิงไพ่สือเรื่องมันจะจบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ใครอยากรู้ต้องรอติดตาม ตอนต่อไปนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่รอเรื่องท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ อีกไม่นาน nidcha จะลงท่านอ๋องแหย่ไม่ได้แบบทุกวันนะคะ หลังจากที่เรื่องผอบอตันนะคะ ก็จะอ่าน เรื่องท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ทุกวันนะคะ ตามนี้นะคะ